ไม่ได้ไม่คุ้นเนาะ
จึงจึงจึงจะ จะจึงจึงจะจึงจึงจะจึงจึงจึง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เครียดแล้วตอนเนี้ย
จะจึงจะ
เอ้ยเหมือนตุ๊กตาเลยเนาะมีแต่คนเล่นไปเล่นมาดู
เนาะ ไม่
แล้วแต่เอ
เอ
อ
อย่าอยู่นี่ลูก อย่าเอ้ย เออเออเออภาษาอะไรอะลูกอ้อแออะไรอะลูกฮะอิ่มยังลูก
เออเออยังไงมันยังไง
เดี๋ยวก็ว่าเป็นลูกฟิว
อิ่มยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเป็นลูกฟิว
อิ่มยังอะลูก
ฟิวแอบไปมีลูกมีสาวอย่างเงี้ย
อืมไอ้ไม่มีลูก
ฮะ
อ่า
เออหนูชอบคุยเหรอลูกเหรอแกชอบคุยเหรอลูกเออเฮ้ยเออ
เออ
ไปลงฟิวอุ้มเลย
มาดิ
เขาจะไปกันแล้ว
ลองดูในช่วงช่วงนี้ลองอุ้มซิเมย์
มา
น่ะเขาอุ้มเลยแค่
เนี่ยอุ้มอย่างเงี้ย
มา
เออไหน
อุ้มอย่างเงี้ยให้เขา
อุ้มตูดอย่างนั้นน่ะ
อ๋อ
อ่า
ไปอยู่ตูดข้างล่าง
อ่าคุยคุยมามายาวแบบนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเถอะเมีย
คุยแล้วมายาวอย่างนี้
ยังไง
ไอ้หนูจะคุยใช่ไหม
มันเยอะเลยหนักเลย
เยอะเยอะมันหนักหรือไงคะโอ้ยโอ้ยช่วยช่วย
พงพง
โอ้ยโอ้ยปิดหน่อยปิดก่อน
แบบไหน
อุ้มอย่าง